ยินดีต้อนรับสู่การรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินก็ยอมรับว่าประสิทธิภาพของมันอยู่เหนือมาตรฐาน เครื่องบินขับไล่ F ยี่สิบสอง Raptor จากสหรัฐอเมริกาเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศที่แท้จริง และวันนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าประเทศไทยจะพิจารณาเครื่องบินรุ่นนี้ จะคุ้มค่าหรือไม่และมีผลด้านยุทธศาสตร์อย่างไรเมื่อพูดถึงระบบป้องกันทางอากาศในยุคสมัยใหม่ หลายประเทศพยายามพัฒนาเทคโนโลยีที่ซับซ้อนทั้งด้านเรดาร์ ระบบอาวุธและความสามารถในการตรวจจับแต่ F ยี่สิบสอง ถูกออกแบบให้เหนือกว่านั้นมันเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่รวมความเร็ว คล่องตัวการพรางตัวและเทคโนโลยีประมวลผลล้ำยุคไว้ในโครงร่างเดียว จนหลายคนยกให้เป็นเครื่องบินขับไล่ลำอากาศที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดที่มีอยู่จริงในปัจจุบัน สิ่งแรกที่ทำให้ F ยี่สิบสอง โดดเด่นอย่างมากคือความสามารถด้าน stealth การออกแบบตัวเครื่องที่ลดสัญญาณสะท้อนคลื่นเรดาร์ทำให้คู่ต่อสู้แทบจะไม่สามารถตรวจจับได้ในระยะไกล เมื่อรวมกับการเคลือบผิวพิเศษเส้นโครงสร้างเครื่องและช่องเก็บอาวุธภายในเครื่องบินจะปรากฏบนเรดาร์ของศัตรูเหมือนเป้าหมายขนาดเล็กมาก สิ่งนี้ไม่เพียงทำให้สามารถโจมตีอย่างรวดเร็ว แต่ยังรอดพ้นจากการตอบโต้ได้นี่คือความได้เปรียบที่กองทัพไทยเองก็ให้ความสนใจ เพราะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังแข่งขันด้านอากาศยานอย่างเข้มข้น นอกจากความล่องหนแล้วชุดเซ็นเซอร์ของ F ยี่สิบสอง ก็เป็นหนึ่งในระบบประมวลผลข้อมูลขั้นสูงที่สุด มันสามารถตรวจจับเปรียบเทียบและแสดงผลข้อมูลภัยคุกคามมากมายพร้อมกัน ทำให้นักบินตัดสินใจในเสี้ยววินาที ความสามารถนี้ถูกเรียกว่า sensor fusion ระบบจะนำข้อมูลจากเรดาร์ระบบอินฟราเรด การสื่อสารข้อมูลยุทธวิธีและเซ็นเซอร์อื่นๆ มาวิเคราะห์แบบเรียลไทม์เพื่อให้ความได้เปรียบทางข้อมูล ทำให้คู่ต่อสู้ถูกตรวจจับก่อนจะเข้าใกล้ด้วยซ้ำ ในด้านความเร็ว F ยี่สิบสอง สามารถทำความเร็วได้ถึง Mach สอง หนึ่ง ในความโดดเด่นคือ Super Cruise หมายความว่าสามารถบินความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ช่วยลดอุณหภูมิหัวฉีดลดการตรวจจับจากอินฟราเรดและเพิ่มความเร็วในการเปลี่ยนทิศทางยุทธวิธี สิ่งนี้ช่วยเพิ่มการประหยัดน้ำมันเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นเก่า นับเป็นประโยชน์ใหญ่ในการรบจริงที่ต้องยืดเวลาบินต่อเนื่อง ในเชิงการรบระยะไกล F ยี่สิบสอง สามารถใช้ขีปนาวุธแบบขั้นสูงเช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม พร้อมระบบการเล็งแบบที่ศัตรูแทบไม่มีเวลาตอบสนอง แต่ในระยะประชิด F ยี่สิบสอง ยังคงเหนือกว่าเพราะมีระบบควบคุมแรงขับแบบ Vector Thrust ทำให้เปลี่ยนทิศทางแบบเฉียบพลันได้ นักบินสามารถร่อนบิดหลบหรือเล็งเป้าหมายได้เหนือชั้นถ้าเทียบกับกองทัพอากาศไทยความสามารถเช่นนี้ถือว่าทรงพลังอย่างยิ่ง ในสถานการณ์การรบที่ไม่คาดคิดเครื่องบินที่พลิกทิศได้รวดเร็วมีความได้เปรียบสูง อย่างไรก็ตามแม้ เอฟ ยี่สิบสอง จะยอดเยี่ยมแต่มันก็เป็นเครื่องบินที่มีค่าใช้จ่ายสูงมาก ทั้งค่าจัดหาต่อเครื่องราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านดอลลาร์ และค่าบำรุงรักษาต่อชั่วโมงบินที่สูงที่สุดในโลก อัตราการใช้งานต่อชั่วโมงอาจสูงถึงประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ดอลลาร์ นี่เป็นภาระงบประมาณระดับมหาศาล ประเทศไทยแม้จะมีศักยภาพในการจัดหาเครื่องบินบางรุ่น แต่ เอฟ ยี่สิบสอง นั้นนับเป็นระดับเหนือสเกลไปไกล นอกจากนั้นสหรัฐอเมริกาเองก็ไม่เคยส่งออก เอฟ ยี่สิบสอง ให้ประเทศอื่นเพราะเป็นโครงการที่กฎหมายห้ามจำหน่าย ถือเป็นทรัพย์สินทางยุทธศาสตร์ระดับสูงสุดของสหรัฐ ความจริงข้อนี้ทำให้ไทยหากสนใจจริง ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ในทางนโยบาย ขณะเดียวกันต้องมองบริบทของอาเซียน ไทยต้องพิจารณาว่าหากซื้อเครื่องบินที่ล้ำหน้าเกินไปมันจะสร้างแรงกดดันต่อประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งนำไปสู่การแข่งขันด้านอาวุธไม่รู้จบ กองทัพไทยจึงต้องคำนึงถึงสมดุลด้วย การซื้ออากาศยานที่บำรุงรักษาได้จริง มีอะไหล่รองรับและสามารถใช้งานระยะยาวได้โครงสร้างสำคัญกว่า เอฟ ยี่สิบสอง ที่เข้าใจยากและซับซ้อนกว่าเครื่องบินใดๆไทยเคยใช้เครื่องบินอเมริกาหลายรุ่น เช่น เอฟ สิบหก และประสบการณ์นี้สอนว่าการเข้าถึงอะไหล่และซอฟต์แวร์เป็นสิ่งสำคัญมาก หากถูกจำกัดโดนรัฐบาลผู้ผลิตจะเกิดปัญหาทางยุทธการทันที เมื่อเทียบกับกริเพนหรือ เอฟ สิบหก ที่ไทยใช้อยู่ค่าใช้จ่ายด้านอะไหล่ต่ำกว่าและมีระบบสนับสนุนจากผู้ผลิตเข้าถึงง่ายกว่ากริเพนเป็นตัวเลือกคุ้มค่าด้านงบประมาณ ขณะที่ เอฟ ยี่สิบสอง อยู่ในระดับที่ไทยต้องใช้งบประมาณมหาศาลเกินจริง แม้จะได้เทคโนโลยีระดับสุดยอด การตัดสินใจต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าในระยะยาวด้วยไทยยังคงต้องพิจารณาฐานซ่อมปรับปรุงภายในประเทศ เนื่องจาก เอฟ ยี่สิบสอง มีชั้นการปกป้องข้อมูลสูงมากประเทศผู้ใช้จะไม่สามารถแก้ไขซอฟต์แวร์ด้วยตัวเองได้ นั่นคือภาระและข้อจำกัด หากพูดเรื่องความสามารถป้องกันประเทศ เอฟ ยี่สิบสอง มีอิทธิพลทางจิตวิทยาอย่างแท้จริง แม้เพียงแค่การแสดงตัวในพื้นที่ขัดแย้ง ก็สร้างแรงกดดันต่อคู่ต่อสู้การบังคับใช้เขตห้ามบินการสกัดกั้นขีปนาวุธการควบคุมพื้นที่อากาศทุกอย่างทำได้ดีเยี่ยมหากประเทศไทยได้ใช้เทคโนโลยีระดับนี้ จะเพิ่มความสามารถด้านการควบคุมพื้นที่ทางอากาศมากขึ้น แต่การไม่ส่งออกนั้นทำให้แนวคิดนี้หยุดแค่การวิเคราะห์ แม้สหรัฐจะมีเครื่องบินรุ่นใหม่กว่า เช่น เอฟ สามสิบห้า ที่เปิดส่งออกแต่หลายประเทศยังยืนยันว่า เอฟ ยี่สิบสอง ยังเป็นเครื่องบินรบที่ดีที่สุดด้าน Air Superiority ถึงวันนี้การออกรบของ เอฟ ยี่สิบสอง ในซีเรียเคยแสดงให้เห็นว่ามันสามารถควบคุมพื้นที่ท้องฟ้าโดยไม่มีคู่ต่อกรใดๆโต้กลับในแง่ไทยหากพิจารณาการป้องกันภัยทางทะเล หรือการเฝ้าตรวจในอ่าวไทยการมีเรดาร์ขั้นสูงแบบของ เอฟ ยี่สิบสอง จะช่วยให้ตรวจจับภัยคุกคามเช่นเครื่องบินโจมตีความเร็วต่ำหรือโดรนรบได้ตั้งแต่ไกลและมีความแม่นยำสูงมาก แต่นอกเหนือจากการรบจริง เอฟ ยี่สิบสอง ยังมีปัจจัยเรื่องการฝึกและระบบสนับสนุน นักบินต้องได้รับการฝึกพิเศษยาวนาน ใช้เทคโนโลยีการจำลองที่ใช้ต้นทุนสูง ความซับซ้อนของระบบอาจส่งผลต่อความพร้อมชั่วโมงบิน และไทยต้องลงทุนสถาบันฝึกอบรมเพิ่มเติมตามมาตรฐานสหรัฐ นั่นทำให้ต้นทุนโครงสร้างเพิ่มขึ้นหลายเท่า ทำให้เห็นว่าการมีเครื่องบินที่ล้ำเกินไปอาจไม่ใช่ทุกประเทศควรถือครอง มองในภาพรวมหากประเทศไทยต้องการเครื่องบินที่ทรงพลังที่สุดในโลก เอฟ ยี่สิบสอง คือคำตอบแต่หากมองความคุ้มค่าในงบประมาณ การดูแลวงจรซ่อมบำรุงการเข้าถึงข้อมูลและนโยบายระหว่างประเทศไทยยังไม่สามารถเข้าใกล้เครื่องบินรุ่นนี้ได้ในความเป็นจริง การแข่งขันพื้นที่ทางอากาศอาเซียนในอนาคตน่าจับตามองอย่างมาก หากประเทศอื่นได้อัปเกรดอากาศยาน ไทยก็ต้องตอบสนองแต่ต้องสมเหตุสมผลไม่ใช่ท้าทายจนงบประมาณประเทศกระทบด้านอื่น สิ่งที่กองทัพอากาศไทยควรมองคือความสมดุลของกำลังรบปริมาณอะไหล่การฝึกของนักบินและความพร้อมใช้งานต่อภารกิจนี่ต่างหากที่คือหัวใจของพลังทางอากาศที่แท้จริง เครื่องบินรบที่ทรงพลังเพียงไม่กี่ลำอาจไม่สร้างความได้เปรียบเท่ากับกำลังรบที่ใช้งานได้จริงตลอดเวลา ถึงอย่างนั้นความน่าทึ่งของ เอฟ ยี่สิบสอง ทำให้มันอยู่ในประวัติศาสตร์เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าที่หลายประเทศได้เพียงฝันถึง หากประเทศไทยได้ศึกษาองค์ประกอบจาก เอฟ ยี่สิบสอง เพื่อนำไปปรับปรุงในอนาคตไม่ว่าจะเป็นระบบรวมข้อมูลการลดการตรวจจับทางเรดาร์หรือวิธีควบคุมน้ำหนักตัวเครื่อง สิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินของประเทศ ความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีเครื่องบินรบคือการแข่งขันที่ไม่หยุดนิ่ง ทุกชาติที่อยู่ในเส้นทางนี้ต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้คือการวิเคราะห์ความสามารถ ราคาข้อจำกัดและความเป็นไปได้ขององค์การใช้งาน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ในบริบทกองทัพอากาศไทยขอบคุณที่รับชมและรับฟังหากชอบเนื้อหาแบบนี้สามารถติดตามตอนต่อไป เราจะนำรีวิวเชิงลึกจากมุมมองด้านการทหาร เทคโนโลยีและการป้องกันประเทศมาแบ่งปันอีกครั้ง เสียงสนับสนุนจากทุกคนจะช่วยให้เนื้อหาดีขึ้นทุกตอน เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า Welcome back RaftarMotors.